กำลังเข้าสู่มนตราแห่งรัตติกาล พื้นที่แห่งความสงบ ความรัก ความศรัทธา และพลังแห่งจิตวิญญาณ บทบรรยายต่อไปนี้ เป็นถ้อยคำที่ข้าพเจ้าได้จากการสัมผัสรับรู้แห่งดวงจิตของตัวข้าพเจ้าเอง แล้วข้าพเจ้าได้เอาถ้อยคำเหล่านั้นมาขยายเรียบเรียง เป็นบทความในการบรรยาย ทุกการบรรยายคือการส่งผ่านสิ่งที่ข้าพเจ้าสัมผัสรับรู้มา หากถ้อยคำเหล่านี้มีประโยชน์ต่อใจท่าน ขอให้ท่านเก็บมันไว้ เป็นพลังกำลังใจ เป็นแรงศรัทธา และเป็นเครื่องเตือนใจ ในทางแห่งจิตวิญญาณ และการก้าวเดินต่อไปค่ะ นี่คือถ้อยคำที่ข้าพเจ้าสัมผัสรับรู้มาในตอน เมื่อหัวใจส่องสว่างทุกสิ่งชัดเจน ถ้อยคำที่ข้าพเจ้ารับรู้มา เราจะมองสิ่งต่างๆได้ชัดเจน เมื่อเรามองเข้าไปในใจตนเองได้จริงๆแล้วเท่านั้น ชีวิตของเราเต็มไปด้วยสิ่งที่ต้องตัดสินใจ เต็มไปด้วยสิ่งที่ต้องเข้าใจ เต็มไปด้วยความสับสน และความไม่แน่นอน บางครั้งเรามองหาคำตอบจากสิ่งรอบตัว มองหาความจริงจากผู้อื่น แต่เรากลับพบว่าคำตอบนั้นไม่ชัดเจน ความจริงนั้นยังคลุมเครือ ความชัดเจนไม่ได้เกิดขึ้นจากการมองโลกภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เกิดขึ้นจากการมองเข้าไปภายในใจของเราเอง เมื่อเราสามารถเงยหน้ามองตัวเอง เฝ้าสังเกตความคิด ความรู้สึก และเฝ้าฟังเสียงเล็กๆในหัวใจ เราจะเริ่มเข้าใจความจริงอย่างแท้จริง หลายครั้งเราตามหาเหตุผลและคำตอบในสิ่งที่อยู่รอบตัว แต่ความจริงใจอยู่ในตัวเราต่างหาก เราอาจมองเห็นผู้อื่นชัดเจน แต่ถ้าเราไม่เข้าใจตัวเอง ความสัมพันธ์และการตัดสินใจใดๆ ก็ยังคลุมเครือ หัวใจเราจะไม่สงบ และคำตอบที่เราตามหา จะยังคงอยู่ไกลเกินเอื้อม การมองเข้าไปในใจตนเอง คือการเผชิญหน้ากับตัวตน เผชิญหน้ากับความกลัว ความอ่อนแอ เผชิญหน้ากับความต้องการ และความปรารถนา การเผชิญหน้าเช่นนี้ไม่ได้ง่าย แต่เป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะเพียงเมื่อเราเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง เราจึงสามารถมองโลก มองผู้คน มองสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจน และเมื่อเราเห็นชัดเจนจากภายใน เราจะไม่ถลำตามความคิดของผู้อื่น เราจะไม่หลงทางในความคาดหวังของสังคม เราจะรู้ว่า อะไรสำคัญ อะไรควรค่าแก่การใส่ใจ อะไรที่ควรปล่อยวาง ดังนั้น ให้เวลาแก่ตัวเอง ให้โอกาสใจได้หยุดสังเกต ให้หัวใจได้ฟังเสียงของตัวเอง เพราะเพียงเมื่อเรามองเข้าไปในใจเราได้จริงๆ ทุกสิ่งทุกความคิด ทุกการตัดสินใจจะชัดเจน จะถูกต้องอย่างแท้จริง การมองเห็นจากภายใน ไม่เพียงทำให้เราเข้าใจโลก แต่ยังทำให้เราเข้าใจตัวเอง ทำให้หัวใจสงบ และทำให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ มั่นใจว่าทุกสิ่งที่เราเลือกมาจากความจริง
ของหัวใจเราเอง